สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเก็บชะอมกันนะคะ ยอดชะอม นี่นะคะ เขียวๆเลย วิธีการเก็บก็คือ อันนี้เป็นชะอมมีหนามนะคะ เราก็ต้องตัดมันนะคะ นี่นะคะ ยอดเลย ค่ะ นี่นะคะยอดชะอม เอาไปทำไข่เจียวชะอมไข่เจียวได้หรือว่าแกง หรือว่าผัดผักหรือกินสดๆได้นะคะ ในยอดอ่อนเราก็เด็ดได้เลย ต้น ค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็เก็บได้เยอะแล้ว เก็บที่ตัด ธรรมชาตินะคะ มีผีเสื้อมาด้วย นะคะ ใช้มือเก็บก็ได้ค่ะ ยอดอ่อน นี่นะคะ ยิ่งเก็บเขาก็ยิ่งออกเยอะงอกนะคะ ยิ่งหน้าฝน จะยิ่งโปร่ง ค่ะ อืม นี้เราก็ เอ่อ เอา หญ้านะคะ ที่แห้งแล้วมาคลุมดินไว้นะคะ หรือว่าจะเป็นฟางก็ได้นะคะ มาคลุม แล้วก็รดน้ำช่วงแรกๆนะคะ ที่ปลูกเป็นตอๆ เราก็รดน้ำ ให้เขาทุกวันนะ เพราะว่าเขาจะได้โตไวๆ แต่ว่าพอต้นใหญ่เราก็ตัดนะคะ ให้เขาไม่สูง ให้ขนาดแบบว่าเดินเก็บได้สบายๆ ประมาณนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะไปทานสดๆกันนะคะ